ก่อนที่ฮ่องเต้จะสิ้นพระชนม์ได้ทรงให้หมอดูที่เก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ชิงเสวียนจือทำนายชะตาบ้านเมืองในอนาคต แต่สิ่งที่ทำนายได้กลับเป็นองค์หญิงที่กำลังจะสิ้นพระชนม์ชะตาของราชวงศ์ต้าเฉียนกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด ชิงเสวียนจือเองก็เชื่อว่าลิขิตสวรรค์มิอาจฝ่าฝืนได้ด้วยกำลังคนทว่าวินาทีต่อมาเขากลับเปลี่ยนใจ เบื้องหลังองค์หญิงที่เคยถูกเมฆหมอกแห่งโชคร้ายบดบัง กลับปรากฏยอดฝีมือไร้เทียมทาน คนผู้นี้ใช้โชคชะตาของตนเองเป็นเดิมพัน เพื่อพลิกชะตาสวรรค์ให้แก่องค์หญิง ต่ออายุให้สายเลือดมังกรแห่งราชวงศ์ก่อนไปอีก100 กว่าปี คนผู้นี้เป็นใครกัน ถึงกับสามารถฝืนลิขิตสวรรค์ได้ ชิงเสวียนจือจึงรีบคำนวณชะตาสวรรค์ทันทีสืบหาที่มาของคนผู้นี้ ใครจะรู้ว่าแค่คิดก็ถูกสวรรค์ลงทัณฑ์ภาพเหตุการณ์นี้ทำให้เหล่าจอมจักรพรรดิต่างตกตะลึง ในสายตาของเขาชิงเสวียนจือที่กำลังจะบรรลุเป็นเซียน ก็เป็นตัวตนที่ท้าทายสวรรค์อยู่แล้ว ใครกันที่มีปัญญาสามารถทำร้ายชิงเสวียนจือบาดเจ็บสาหัสได้ คนผู้นี้หลุดพ้นจากสามภพ ไม่อยู่ในห้าธาตุเหล่าทวยเทพทูตสวรรค์องค์เซียนนับหมื่นพัน ก็มิอาจทานทนรับความพ่ายแพ้จากเขาได้ ที่แท้ผู้ถูกลิขิตสวรรค์ที่ชิงเสวียน